สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่ากับผมครับ วันนี้เราจะมาหยิบยกประเด็นที่เป็นมหากาพย์ดราม่าในโลกออนไลน์ของไทย มาถกเถียงกันให้จบสิ้นกระบวนความครับ เวลาเราเข้าไปอ่านในกระทู้พันทิป หรือกลุ่ม Facebook เกี่ยวกับการเงิน ตัวเลข 50,000 บาท มักจะเป็นตัวเลขอาถรรพ์เสมอครับ คนฝั่งหนึ่งบอกว่า โห เงินเดือน 50,000 นี่มันเศรษฐีชัดๆ คนส่วนใหญ่ทั้งประเทศได้กันแค่ 15,000 คุณได้ขนาดนี้ยังจะบ่นอีกเหรอ แต่คนอีกฝั่งที่ได้เงินเดือนเท่านี้ กลับตะโกนสวนกลับมาว่า เศรษฐีกับผีน่ะสิ ทุกวันนี้ยังต้องกินมาม่าปลายเดือนอยู่เลย ค่าผ่อนคอนโด ค่ารถ ภาษีกินหมด นี่มันคนจนเวอร์ชั่นอัปเกรดชัดๆ สรุปแล้วเงินเดือน 50,000 บาทในปี 2025 นี้ ตกลงมันคือความรวยหรือความจนกันแน่ครับ กับตอนที่มีชื่อว่า ผ่าความจริง เงินเดือน 50,000 กับดักชนชั้นกลาง ที่ตัวเลขในสลิปไม่เคยบอกคุณครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า เพื่อให้การตัดสินครั้งนี้เป็นธรรมที่สุด ผมขอพาคุณผู้ฟังไปมองผ่านแว่นตา 3 อัน ที่จะทำให้เห็นความจริงคนละด้านครับ แว่นตาอันที่ 1 คือแว่นตานักสถิติ มองในภาพรวมประเทศ ถ้าคุณสวมแว่นอันนี้คำตอบก็คือ คุณรวยมากครับ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ซึ่งสำรวจกี่ปีก็คล้ายเดิมครับ ระบุว่ารายได้เฉลี่ยของคนไทยทั่วประเทศอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาท ถึง 20,000 บาทต่อครัวเรือนเท่านั้นครับ ถ้าคุณมีเงินเดือน 50,000 บาทคนเดียว คุณกำลังยืนอยู่บนยอดพีระมิดของประเทศแล้วครับ คุณคือคนกลุ่ม Top 10 ของสังคมไทยแล้วครับ ในสายตาของคนต่างจังหวัด หรือคนหาเช้ากินค่ำคุณคือผู้ประสบความสำเร็จที่น่าอิจฉาสุดๆ ครับ คุณมีเครดิตดี กู้บ้านผ่าน กู้รถผ่าน นี่คือความจริงในเชิงสถิติครับ แว่นตาอันที่สอง แว่นตาคนกรุง มองในความเป็นจริงของค่าครองชีพ พอเปลี่ยนมาใส่แว่นอันนี้ ภาพพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีครับ ในกรุงเทพมหานคร เงิน 50,000 บาท จะถูกรุมทึ้งทันทีที่เงินเข้าบัญชีดังนี้ครับ 1. ภาษีและประกันสังคม โดนหักณที่จ่ายไปก่อนเพื่อน หายไปแล้วหลายพัน 2. ที่อยู่อาศัย คอนโดติดรถไฟฟ้าสักห้อง ผ่อนขั้นต่ำก็ 15,000 ถึง 20,000 3. พาหนะ ถ้าขับรถ ค่าผ่อนบวกน้ำมัน บวกทางด่วน เตรียมไว้เลย 10,000 บาท หรือถ้านั่งรถไฟฟ้าไปกลับก็หลายพัน 4. อาหารการกิน ข้าวมื้อละ 60-80 บาท บวกกาแฟแบรนด์ดังสักแก้ว ก็เดือนหนึ่งก็ 10,000 บาทครับ เห็นไหมครับ 15,000บวก 10,000บวก 10,000 แค่ปัจจัย 4 พื้นฐาน เงิน 50,000 ของคุณระเหยไปเกือบหมดแล้วครับ เหลือเงินเก็บจริง ๆ อาจจะแค่หลักพัน หรือไม่เหลือเลยครับ ในมุมมองนี้เงินเดือน 50,000 บาท จึงไม่ใช่คนรวย แต่เป็นชนชั้นกลางผู้ดิ้นรน หรือ struggling middle class ที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ห้ามป่วย ห้ามตกงาน ห้ามตายครับ แว่นตาอันที่ 3 แว่นตาไลฟ์สไตล์ ตัวตัดสินที่แท้จริงครับ นี่คือจุดตายครับ ที่ทำให้คนเงินเดือน 50,000 บาท บางคนรวย แต่บางคนจนครับ มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Lifestyle Inflation หรือภาวะเงินเฟ้อของวิถีชีวิตครับ คนที่ได้เงินเดือน 50,000 บาท มักจะแบกหัวโขนทางสังคมที่หนักอึ้งครับ คุณกินข้าวแกงข้างทางไม่ค่อยได้แล้วครับ ต้องกินร้านในห้างบ้างเพื่อเข้าสังคม คุณใช้กระเป๋าผาธรรมดาไม่ได้แล้วครับ ต้องมีแบรนด์เนมบ้างเพื่อภาพลักษณ์ คุณจะขับรถเก่าๆก็อายลูกน้อง ต้องออกรถป้ายแดงครับ สิ่งเหล่านี้คือภาษีสังคมที่แพงระยับครับ ถ้าคุณเงินเดือน 50,000 บาท แต่คุณใช้ชีวิตแบบคนเงินเดือน 60,000 บาท โดยการรูดบัตรเครดิต คุณคือคนจนครับ จนยิ่งกว่าคนเงินเดือน 15,000ที่ไม่มีหนี้เสียอีกครับ บทสรุป ฟันธงตรงนี้ครับคำว่ารวยหรือจนไม่ได้วัดกันที่รายรับหรือ income ครับ แต่มันวัดกันที่เงินคงเหลือหรือ disposable income และทรัพย์สินสุทธิหรือ net worth ครับ คุณคือคนจน ถ้าเงินเดือน 50,000 บาท แต่สิ้นเดือนเงินเกลี้ยงบัญชี มีหนี้ท่วมหัว และถ้าหยุดงานเมื่อไหร่ ชีวิตพังทันทีครับ นี่เรียกว่า จนแบบมีเครดิตครับ คุณคือคนรวย ถ้าเงินเดือน 50,000 บาท แต่คุณบริหารจัดการให้เหลือเก็บเดือนละ 2-30%คุณเอาเงินไปลงทุน คุณไม่บ้าจี้ตามกระแสสังคม และคุณมีอิสรภาพในการเลือกใช้ชีวิตครับ ทางออกของเรื่องนี้คืออะไรครับ ถ้าวันนี้คุณได้ 50,000 แล้วรู้สึกว่าไม่พอใช้ อย่าเพิ่งรีบไปหางานใหม่เพื่อเอาเงินเดือน 70,000 หรือ 100,000 บาทนะครับ เพราะถ้านิสัยการใช้เงินของคุณยังเหมือนเดิม ต่อให้ได้100,000คุณก็จะหาเรื่องใช้จนหมดอยู่ดี เชื่อผมจะครับ ผมเห็นมาเยอะแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือการปลดล็อกกับดักไลฟ์สไตล์ครับ ลองใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ารายได้จริงสัก 1-2 ระดับครับ ลองเป็นคนเงินเดือน 50,000 บาท ที่ใช้ชีวิตเหมือนคนเงินเดือน 30,000 บาท แล้วเอาเงินส่วนต่าง 20,000 ไปสร้างเครื่องผลิตเงินครับ หรือการลงทุน เมื่อนั้นแหละครับ ตัวเลข 50,000 บาทในสลิปเงินเดือน จะกลายเป็นบันไดทองคำที่พาคุณไปสู่ความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขลวงตาที่เอาไว้อวดเพื่อนในวงเล่าครับ หวังว่าวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้คำตอบให้กับตัวเองนะครับ ว่าสถานะของท่านตอนนี้คืออะไรกันแน่ครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ